ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีข่าวดีว่าน้ำลดปริมาณลงส่วนจะลดปริมาณลงมากน้อยขนาดไหนนะคะเราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดค่ะกับน้องอ้อไพจิตรพานนท์รายงานสดจากที่หาดใหญ่เชิญค่ะน้องอ้อคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะที่หาดใหญ่นะคะสงขลาเองสถานการณ์น้ำเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาชาวบ้านหลายคนในพื้นที่พบว่าระดับน้ำนั้นลดลงอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเรียกได้ว่าบางพื้นที่นั้นแห้งขอดไปเลยจากเดิมที่เคยมีน้ำท่วมสูงบางจุดสูงถึงสองเมตรอย่างเช่นจุดที่ดิฉันยืนอยู่ค่ะตรงนี้นะคะใกล้กับวงเวียนหอนาฬิกาของทางเทศบาลหาดใหญ่นะคะส่วนด้านหลังของดิฉันค่ะเป็นพื้นที่ซอยที่อยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าจุดนี้มีน้ำท่วมสูงตอนนี้น้ำลดลงไปอย่างที่เราบอกว่าเห็นได้ชัดเจนเลยจนตอนนี้จะเห็นสภาพของความเสียหายและชาวบ้านหลายคนก็เริ่มที่จะออกมาสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนตัวเองนะคะบางคนก็ยังมีผู้คนที่ติดอยู่ในบ้านอยู่เนื่องจากว่าเข้าไปด้านในนะคะจะเป็นที่ลุ่มต่ำก็ยังจะมีบางจุดที่น้ำเนี่ยสูงถึงระดับเอวนะคะซึ่งทางทหารเองก็ได้เพิ่งจะนำกำลังเนี่ยเข้าไปช่วยที่ช่วยเหลือนะคะผู้ที่ติดอยู่ด้านในทราบว่าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปช่วยแล้วก็นำออกมานะคะ แล้วก็ประชาประชาชนเองตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะคะว่าก็อยู่ระหว่างการทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะส่วนฝั่งนี้คุณผู้ชมคะที่ฉันจะให้เห็นว่าก่อนหน้านี้จุดนี้มีความเสียหายหนักยังไงนะคะก็คือมีร่องรอยของน้ำท่วมอย่างเห็นได้ชัดคือฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชม จะเห็นคราบน้ำจากที่บริเวณกระจกแล้วก็ร่องรอยรถจักรยานยนต์ที่ตรงนี้จอดขึ้นไปจากเหนือถนนนะคะก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันซึ่งระดับน้ำตรงนี้อย่างที่เราบอกว่าสูงเกือบสองเมตรเลยค่ะถ้าเทียบกันนะคะจากจุดที่ดิฉันยืนอยู่อันนี้ขึ้นมาด้านบนนะคะแล้วก็กระจกเป็นรอยคราบน้ำแบบนี้นะคะสูงตรงนี้มิดหัวเลยแต่ด้านล่างเป็นถนนที่ต่ำลงไปอีกนั่นหมายความว่าน่าจะสูงมากกว่าสองเมตรด้วยซ้ำไปนะคะโดยก่อนหน้านี้ค่ะทีมข่าวได้ไปสำรวจพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นเส้นทางที่เข้าไปบริเวณเขตแปดนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นเส้นทางที่มุ่งไปทางด้านนี้นะคะซึ่งเป็นหอนาฬิกาค่ะเข้าไปนะคะสำรวจพื้นที่ด้านในซึ่งพบว่าน้ำนะคะเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดเริ่มมีประชาชนนะคะทยอยเดินออกเดินทางออกมานะคะด้านนอกค่ะระหว่างที่เราขับรถสำรวจไปก็พบว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดเผยให้เห็นสภาพความเสียหายตลอดสองฝั่งข้างทางนะคะสภาพบ้านเรือนเนี่ยพังเสียหายกระจกร้านค้าแตกนะคะรถยนต์ก็กระจกแตกรถจักรยานยนต์จอดทั้งสองฝั่งข้างทางนะคะ รวมถึงเกาะกลางนะคะซึ่งได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมบางคันเนี่ยกระจกกระจกรถเนี่ยแตกเลยทั้งสองฝั่งเต็มไปด้วยร่องรอยของน้ำท่วมที่พัดพาเศษซากสิ่งของต่างๆมากมายมากองอยู่ที่บริเวณถนนนะคะชาวบ้านเริ่มพากันทำความสะอาดพื้นที่ของตัวเองแต่บางจุดนะคะเป็นซอยเข้าไปก็ยังมีน้ำท่วมบางจุดอย่างที่เราเห็นนะคะก็มีสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมาตายอยู่ริมถนนนะคะคาดว่าน่าจะถูกพัดมาพร้อมกับน้ำท่วมนั่นเองค่ะ โดยจุดที่เราเข้าไปสำรวจนะคะใกล้กับตลาดกิมหยงเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปยังเขตแปดซึ่งจุดนั้นถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับวิกฤตหนักการช่วยเหลือเข้าถึงได้ยากโดยเราพบว่าจุดนี้บางจุดน้ำแห้งบางจุดยังมีน้ำท่วมขังตั้งแต่ระดับหัวเข่าไล่ความลึกลงไปเรื่อยๆจนถึงหน้าอกนะคะโดยเราเห็นว่าเช้าวันนี้ชาวบ้านในพื้นที่เดินลุยน้ำออกมาเป็นจำนวนมากและหลายครอบครัวโดยหนึ่งในนั้นเป็นครอบครัวที่เดินลุยน้ำออกมาจากพื้นที่เขตแปดซึ่งครอบครัวนี้มีทั้งหมดหกชีวิตค่ะบ้านของเธออยู่ในพื้นที่เขตแปดเล่าให้เราฟังว่าในวันแรกระดับน้ำนั้นยังท่วมไม่สูงมากจึงไม่ได้คิดที่จะอพยพออกมากระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนระดับน้ำรอบสองมาเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนทำให้เธอและครอบครัวทั้งหกชีวิตต้องอพยพไปอยู่ที่บริเวณชั้นสามของบ้านซึ่งเธอบอกว่าระดับน้ำที่ท่วมสูงเนี่ยน่าจะเกือบสี่เมตรในจุดที่บ้านพักของเธอนะคะกระทั่งเช้าวันนี้ระดับน้ำลดลงอย่างเห็นได้ชัดก็เลยพากันฝ่าน้ำออกมาลุยกันออกมาทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาความช่วยเหลือเข้าไปพื้นที่นี้ลำบากมากนะคะมีเพียงแค่น้ำดื่มที่ใช้ประทังชีวิตช่วงกลางคืนเห็นเจ้าหน้าที่ขี่เจตสกีเข้าไปสำรวจแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้พอเช้าวันนี้น้ำลดก็เลยพากันออกมาค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงที่เธอเล่าให้เรากันฟังกันค่ะ
ก่อนหน้าที่ว่ารอบแรกอ่ะมันลดลงไปแล้วก็อีกคืนนึงมันเพิ่มขึ้นมาจนถึงชั้นสองถึงเอวเลย
ประมาณกี่เมตร
อืมชั้นสองขนาดอยู่ในอยู่ในบ้านเราสามชั้นอ่ะชั้นสองเนี่ยถึงเอวเหรอคะ อ่า น่าจะพ้นหัวเลยระดับน้ำลดก็เลยออกมาเพราะว่าไม่มีอาหาร
ระดับน้ำลดลดลงมานี่ถึงไหนคะพี่
ลดลงมาตอนนี้ก็อยู่ระดับนี้ที่ล่องออกมาจากหน้าบ้านนะคะแล้วก็มาที่ถนนก็จะอยู่ใต้หน้าอก
พอจะเห็นแสงไฟจากเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปบ้างไหม
มีแต่เจ็ตสกีขับไปขับมาแต่ตะโกนไปก็ เขาไม่ได้จอดอะค่ะแต่น้ำเนี่ยได้มาจาก ที โอ ที แบ่งน้ำมาให้ ค่ะนั่นแหละที่ได้ได้มีน้ำอยู่ ในครอบครัวนี่หกคนแล้วก็ในซอยเนี่ยก็จะมีผู้ป่วยติดเตียงค่ะมีเด็กอ่อนแล้วก็มีคนแก่
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ด้านในก็จะเดินลุยน้ำออกมาขับรถฝ่าน้ำออกมาหลังจากที่น้ำในจุดนี้ลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่เราบอกส่วนประชาชนก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็นำรถจักรยานยนต์นะคะมาทำความสะอาดซึ่งตรงนี้ก็จมน้ำอยู่นานหลายวันแล้วนะคะตั้งแต่มีสถานการณ์มาซึ่งวันนี้ทีมข่าวนะคะยังคงเกาะติดทั้งในเรื่องของการอพยพเข้าเอ่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ด้านในออกมารวมถึงในวันนี้น้ำลดแล้วการเข้าไปช่วยเหลือการเข้าไปสำรวจพื้นที่ความเสียหายนะคะของเจ้าหน้าที่วันนี้เห็นทหารหลายคนนะคะเข้ามาช่วยชาวบ้านในเรื่องของการสำรวจความเสียหายแล้วก็ทำความสะอาดด้วยทีมข่าวอมรินทร์ทีวียังคงเกาะติดภารกิจอยู่ในพื้นที่ซึ่งหากมีรายงานความคืบหน้าก็จะแจ้งเข้าไปให้ทราบค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องอ้อภัยจิตนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีแล้วก็ต้องดีใจกับชาวบ้านที่ประสบภัยด้วยหลังจากนี้ก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะว่าอ่ะหลังจากนี้ทั้งภาครัฐเองแล้วก็ประชาชนเองจะต้องมีการปรับเปลี่ยนว่าหนึ่งจะเป็นการฟื้นฟูอย่างไรบ้างค่ะ
คุณผู้ชมคะมีภาพแชร์ออกมาเพิ่มเติมนะคะว่าวันนี้น้ำเริ่มลดแล้วตรงบริเวณแยกไดอาน่ามีคนโพสต์ข้อมูลลงไปว่าระดับน้ำเริ่มลดแล้วแต่ว่ามันยังมีคราบโคลนคราบดินแล้วก็มีขยะลอยมาเกยอยู่ตามบ้านอยู่ตามฟุตบาทนะคะแล้วก็เพจ Facebook ของสถานีตำรวจภูธรคอหงค่ะเขาโพสต์ข้อความในพื้นที่เรื่องการจราจรนะคะว่าคือบางจุดน่ะน้ำลดแล้วรถผ่านได้แต่บางจุดก็ผ่านไม่ได้และปัญหาที่เจอตอนนี้คือการจราจรติดขัดถนนลพบุรีราเมศวรการจราจรติดขัดมากนะคะเพราะว่าพอน้ำลดแล้วก็เข้าใจว่าคนคงอยากจะกลับบ้านหรือพยายามจะกลับเข้าไปดูทรัพย์สินดูบ้านดูรถของตัวเองทางเจ้าหน้าที่เขาก็ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าหากว่าไม่มีความจำเป็นขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางก่อนเพราะว่าการจราจรตอนนี้รถมันติดขัดอย่างมากเพราะว่าบางเส้นทางเนี่ยอาจจะเอ่อบางเลนอาจจะต้องเปิดไว้ให้สำหรับทีมช่วยเหลือ
อืม
เข้าไปกู้เหตุไปรับเคสฉุกเฉินถ้าหากว่าทุกคนออกมากันหมดบางทีรถมันติดไปหมดอะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์แบบนี้นะคะเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันและอมรินทร์ทีวีก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่จะอาสาช่วยพี่น้องประชาชนที่เกิดเหตุน้ำท่วมอมรินทร์อาสาใต้ต้องรอดนะคะร่วมส่งกำลังใจกับผู้ประสบภัยมหาอุทกภัยภาคใต้โดยคุณผู้ชมที่ดูอมรินทร์ทีวีอยู่ในขณะนี้สามารถที่จะบริจาคสิ่งของได้นะคะย้ำเรารับเฉพาะของบริจาคเท่านั้นเงินไม่รับนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งผ้าห่มผ้าขนหนูเสื้อผ้านะคะรวมไปถึงช้อนส้อมแก้วยาสามัญประจำบ้านยารักษาน้ำกัดเท้ารองเท้าแตะผ้าอนามัยนมกล่องนมผงแพมเพิร์สเด็กผู้ใหญ่เสื่อจานกระดาษต่างๆนะคะสามารถบริจาคโดยสแกน คิว อาร์ Code ที่นี่ได้อันนี้จะเป็นจุดที่รับบริจาคก็คืออมรินทร์ทีวีเอาของมาฝากไว้ที่นี่หลังจากนั้นค่ะเราก็จะมีการส่งของต่อทั้งในส่วนของกองทัพเรือแล้วก็ในส่วนของเพจอีจันด้วยที่จะลงพื้นที่ไปส่งของด้วยตัวเองค่ะ
ครับ
ของเที่ยวแรกจะออกวันพรุ่งนี้นะคะสนับสนุนภารกิจการเดินทางด้วยกองทัพเรือแล้วก็จริงๆที่อยากจะได้เพิ่มเติมตอนนี้ก็คืออุปกรณ์การทำความสะอาด
ครับ อืมพวกแปรงขัดอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่น้ำเริ่มลดแล้วต้องกลับไปฟื้นฟูไปเยียวยา
ครับ